สวัสดีค่ะ มาทำผ้าไล่สีตองอ่อนกันนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าซับในบางนะคะ ผ้าซับในบางเนี่ยมันจะมีความบางกว่าผ้าซับในตัวที่เป็นหนาแล้วก็หน้ากว้าง อันนี้น้ำมันจะซึมลงได้ดีกว่า อันนี้ผ้าตัวเนี้ย อันนี้ครูจะพาทำไล่สีตองอ่อน อันนี้จะตัดครึ่งนะคะ ตัดครึ่ง ครึ่ง ครึ่งตรงกลาง อันนี้จะเป็นริมมันเนาะ เราตัดครึ่งอย่างนี้ ครึ่งตามยาว ให้ได้สองชิ้นเพื่อที่จะใช้กับฟิวเจอร์บอร์ดที่ที่เราตัดไว้ อันนี้ เสร็จแล้วเราก็ตัดริมลุ่ยมันออกนะคะ ตัดริมลุ่ยออก เพราะว่ามันจะไป มันจะไป เวลาเราทาพวกกันแล้วมันก็จะไปเข้าไปอยู่ใน ในผ้าเรา อันนี้โต๊ะค่อนข้างจะสกปรกมอมแมมไปนิดนึงอันนี้เป็นผ้าที่ซัก ซักเอาแป้งออกแล้วนะคะ ซักน้ำแล้ว สะอาดแล้ว อ่ะ คราวนี้ดูนะคะ เวลาเราสมมุติว่าเรากางอย่างนี้เนาะ เนี่ย เวลาถ้าเราอย่างเงี้ย มันจะเป็นย่นๆเนาะ มันจะเป็นฟองมีลมเข้าไป ก็เพราะว่าด้านข้างเนี่ยมันจะล้าง มันจะตึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตัดขีบด้านข้างนี้ออกก่อนนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ ตัดให้มันคลายเฉียงๆอย่างนี้ไปเลยนะคะ ตัดริมลุ่ยมันเนี่ย ที่ไม่ตัดริมลุ่ยออกไว้เนี่ย เอาไว้ดูริมผ้าว่าเผื่อเราจะได้ไม่ตัดผิดนะคะ ตัดอย่างนี้ไปก่อนนะคะ เพื่อมันจะคลายออกเห็นไหมคะ มันจะตรงขึ้นนะคะ ริมผ้าตรงนี้มันจะตรงขึ้น จากที่มันโค้งๆอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มันจะ มันจะมีความตรงขึ้นนะคะ ให้เรา ให้เราคลิปเข้าไปถึงไอ้ตรงที่มันเป็นรอยจุดๆอย่างเงี้ย เป็นรูผ้าตรงเนี้ยนะคะ เป็นระยะระยะขึ้นไปอย่างนี้นะคะ มันทีนี้มันผ้ามันก็จะตึงเป็นผืนตึงขึ้นเนาะ ตัดไปจนสุดริมนะคะ เดี๋ยวไปเอาตัวกระดานบอร์ดก่อน มาต่อกันค่ะ กระดาษกระดานมาละ อืม คราวนี้เราจะ นี่เราใส่ถุงมือด้วยนะคะ แล้วก็ใส่แว่นตาด้วย เพราะว่า เอ่อ อย่างปิดจมูกถ้าใครทนเหม็นได้ก็ทำในที่ที่มันอากาศถ่ายเทเนาะ มันก็ไม่เหม็นมากเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะ บางคนก็อาจจะแบบทำมากๆก็จะเวียนหัวไปอย่างนี้นะ เพราะว่ามันเป็นสารระเหยนิดนึง แต่ตาเนี่ยอยากให้ปิดเพราะว่าเยื่อบุตาเรามันมันมันบางไง อย่างนี้ นะคะแล้วก็ปูใส่อันนี้จะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดที่มันเป็น แผ่นใหญ่ๆนะคะแผ่นใหญ่ร้อยกว่าบาทร้อย นะมันจะเป็นตาใหญ่ๆเห็นไหมคะตามันจะใหญ่ ร่องมันจะใหญ่กว่าไอ้แผ่นเล็ก เนาะเราก็ซื้อมาแผ่นหนึ่งแผ่นใหญ่ๆน่าจะตัดได้ประมาณ หกแผ่นมั้งหกแผ่นหกแผ่นเท่านี้แผ่นเมตรเนี่ยนะคะ อ่าแล้วก็ปูไปโอ้โห ทำผ้าทีไรลมทุกทีอืม อันนี้มันก็จะพอดีแผ่นนี้ก็คือหนึ่งเมตรพอดีอันนี้ผ้าเราตัดครึ่งเห็นไหมคะ มันจะพอดีกับตัวนี้ นะคะอันนี้มันก็จะเรียบขึ้นเห็นไหมคะด้านข้างนี้เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนี้เห็นไหมคะมันถูกตัดแล้วมันก็จะเรียบเนี่ยเห็นไหมความโค้งงอมันก็จะถูกออกมาอยู่ด้านข้างนี้หมด นะผ้ามันก็จะเรียบไปอย่างนี้นะคะฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยให้เราล้างทำความสะอาดเอาขี้ฝุ่นออกก่อนนะคะ โอเคคราวนี้เรามาดูวิธีการ อันนี้หาภาชนะอะไรก็ได้เศษค่ะอันนี้หนึ่งถ้วยตวงเนาะหนึ่งถ้วยตวงนี้เนี่ยหนึ่งถ้วยตวงตัวนี้นะคะหนึ่งถ้วยมันจะทำได้อยู่ที่สอง หนึ่งเมตรเนาะ แปลว่าน้ำยาหนึ่งกระป๋องเราจะทำได้สองเมตรครึ่ง ประมาณนี้ นี่ถุงมือเราใช้แบบนี้ใช้แล้วทิ้งเลยเนี่ย ใช้แล้วทิ้งเลย เสร็จแล้วไปล้างน้ำไปแช่ มันจะแข็งติดนี่นะคะ อันนี้เรามาผสมสี ดูจะมีถังน้ำอยู่ใกล้ๆนะคะเอาไว้ล้างมือ อันนี้ อันนี้คุณจะใช้สีผสมอาหารนะคะอันนี้จะเป็นครูจะใช้ขวดใหญ่ของยี่ห้อนี้นะคะเป็นเขียวแอปเปิล แล้วก็ จะมีตัวนี้เหลืองมะนาวใช้ขวดใหญ่ ทีนี้ สีของแต่ละยี่ห้อเนาะมันก็จะไม่เหมือนกัน สี เนาะเดี๋ยวครูจะ ใช้ ครูจะใช้เหลืองมะนาวอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะคะอันนี้เป็นสีผสมอาหารจะใส่ลงไปเลย ปึ้ง แล้วก็จะใช้เขียวแอปเปิ้ล ศูนย์จุดห้า เขียวแอปเปิ้ล ศูนย์จุดห้า อันนี้มันค่อนมาทางหนึ่งเดี๋ยวออก เดี๋ยวสีมันจะเพี้ยน ที่ นี่อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ อันนี้ใช้หลอดนี้หลอดละสี่บาทที่มันมีอยู่สามมิล นะคะ ใช้หลอดเล็กอ่ะ ก็ผสมลงไป เสร็จแล้วเราก็ใช้ แปรงคน เอ่อที่สอนไปคราวก่อนนี่ใช้ไอ้ตัว ตัวไอ้ที่ทำ จุ่มลงไปเลยเนาะปรากฏว่าครูมาดูแล้วครูว่ามันมันก็เรียบดีแต่ว่าสีมันหนา สีมันหนาแล้วก็ เอ่อ ดูมันเปลืองกว่าตัวนี้มัน ไล่ผ้าได้ด้วยแล้วก็สีมันก็จะแห้ง สีมันจะบางบางผ้ามันจะบางลง แล้วมันก็จะทั่วถึงกว่าให้ใช้เบอร์ พู่กันแบบเนี้ย นะคะ แปรงทาสีอ่ะ ใช้พู่กัน เนาะแล้วก็คนให้มันเข้ากันมันจะได้สีประมาณนี้ เวลาเราผสมสีเนาะ มันไม่มีสูตรตายตัวอะไร เดี๋ยวนะ อาจจะ พอผสมได้แล้วเนาะสีมันอันนี้เห็นไหมสีมันยังไม่เข้ากันเลย สีติดพู่กันสีเขียวติดพู่กัน กวาดออก สีมันมาติดพู่กัน เดี๋ยวเราใช้วิธีแต้มเอาดีกว่า อ่ะลองดู ว่า สีนี้มันใช่ไหมเนี่ยลองอย่างนี้เราชอบไหมกระดาษทิชชู่ก็ได้ค่ะสีขาวๆลองป้ายดู มันใช่ไหมถ้าใช่ก็ก็เอา เนี้ยค่ะแต้มๆดู นะคะ อันนี้ เดี๋ยวระดับสีเดี๋ยวครูจะจะบอกนะคะอันนี้เดี๋ยวเอาวิธีไปก่อน จริงๆแล้วสีอย่างเงี้ยเนาะเราสังเกตจากธรรมชาติก็ได้นะคะเราไม่จำเป็นต้อง ว่า อันนี้เลื่อนยังไง อ่ะอ๋อแต่ละสีหกข้างโน้นสีหกอ่ะขยับมานิดนึงตรงนี้คือต้นทางมันเนาะก็ สีนี้ก็ระบายลงไปเลยนะคะเอาตรงแถวๆนี้ก่อนให้มันติดกับฟิวเจอร์บอร์ดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไล่ลงไปข้างล่าง เดี๋ยวลมมามันจะพาเปิดนะคะ เนี่ยค่ะให้มันติดกับฟิวเจอร์บอร์ดก่อนไอ้ตรงส่วนข้างบนมันเนี้ย นะคะมันจะได้ไม่ปลิว จะได้ไม่เคลื่อนที่ไม่ต้องหนีบอะไรนะคะ นี่ค่ะให้มันติดก่อน แล้วเราค่อยไล่ๆมันลงไป นี่ค่ะมันจะง่ายกว่านะคะ อันนี้ครูทำนี่ครูไม่ได้ปิดจมูกนะเพราะว่าถ้าปิดแล้วเดี๋ยวมันเสียงมันอู้อี้ แต่ว่าก็ทำนอกบ้านมันก็ ลมมันเยอะมันผ่านดีอยู่ ไม่มีกลิ่นนะคะทำตรงนี้ไม่มีกลิ่น เพราะว่ากลิ่นมันถูกลมโชยไปหมดแล้วมันอยู่ไกลจมูกเราอยู่ เนี่ยสีเปื้อน เนี่ยค่ะทาริมๆไว้ก่อน ทาริมๆตรงนี้ไว้ก่อน เนี่ยให้มันติดก่อนมันจะได้ง่ายเวลาเราไล่นะคะ เดี๋ยวครูเก็บสีก่อนสีหก ล้างมือด้วย อืม มือมัน <coughs> โดนสีตัวนี้ เอาใหม่ คน สีติดแปรงมันไม่สวยนะคะแล้วก็ค่อยทามัน นะคะดูสีมันสวยมากเลย อันนี้ก็ก็ดูว่าเราจะทำสีเป็นสีตองอ่อนตานีหรือเราจะทำเป็นสีตองอ่อนเอ่อ ของ น้ำว้านะคะก็ก็แล้วแต่เรา นะคะ ถ้าสีตองอ่อนตานีอ่ะข้างในมันจะเป็นเหลืองเป็นขาวซีดๆแล้วก็เป็น เหลือง เหลืองค่อนข้างเข้มทีเดียวเลยนะคะถ้าสีของตานีนะ เนี่ยมันก็จะมีฟองฟองอากาศตรงเนี้ยเห็นไหมคะมันจะตึง มันจะไม่ย่นละอย่างเงี้ย นะคะ ค่อยๆปัดมาค่อยไล่มันลงมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะง่ายนะคะ คืออันนี้คือรอบเดียวก็คือเสร็จเลยนะคะแต่ให้จำเราจำด้วยว่าตรงไหนมันโดนสีแล้วบ้างนะคะเราก็ไล่ไล่ไล่สีลงมาอย่างเงี้ยค่ะ ผ้ามันก็จะถูกไล่รอยย่นออกไปด้วยอย่างเงี้ยเห็นไหม ผ้ามันจะถูกไล่ไล่ลงไล่ลมไล่รอยย่นลงมานะคะทำไปเนี่ยค่อยๆระบายลงมาอย่างเงี้ย ใครจะย้อมสีผ้าก่อนก็ได้นะคะบอกว่าเดี๋ยว อันนี้มันก็ ถามว่ามันตกไหมมันก็ตกนิดหน่อยอยู่นะคะทางด้านที่มันไม่ไม่ได้ถูกเคลือบอะค่ะทางข้างบนเนี่ย แต่ว่าเวลาเราใช้อะเราเอาตรงด้านมันออกอยู่แล้วนะคะ สีก็จะถูกเคลือบด้วยด้วยด้วยตัวน้ำยาอยู่แล้วข้างหน้ามันนะคะตรงที่มันเป็นมันๆอะ เนี่ยเห็นไหมคะทาง่ายลื่นอย่างเงี้ยนะคะทาลงไป มันก็จะเรียบนะคะเรียบ นี้ทำไม่ยาก เนี่ยค่อยๆไล่สีลงมานะคะ ค่อยๆไล่ลงมา สีขาวนี่มันจะเห็นได้ง่ายหน่อยกับสีเข้มๆอ่ะ เพราะว่า อ๋อผ้านี้จะเป็นไม่ใช่สีขาวจั๊วนะคะ จะเป็นสีออกขาวครีมอะค่ะ ขาวครีมครีมนะคะ เมตรละเท่าไหร่เมตรละยี่สิบห้าบาท นี่ค่ะ ทาไปจนทั่วผืนนะคะ ไล่ไล่ลงไปอย่างเงี้ย ไล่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 ลงไปนะคะ อ่ะ ก็จะมีเสียงแทรกเข้ามานิดนึง <laughs> มีท่านผู้ชม อ่ะนี่ค่ะคือเสร็จแล้ว ถ้าตรงไหนเราเห็นว่าเออเราอยากจะมันบางๆเราก็ซ้ำลงไปอย่างนี้นะคะ ค่อยๆทาไปทางหน้าหน้ามันนะคะ โอ้หนวกหูเสียงหมาจัง อืมนะคะ เราค่อยๆซ้ำลงไปเบาๆนะคะ เราอย่าไปไปลาก ลากไอ้ ลากลงไปแรงมาก เดี๋ยวเพราะว่าน้ำยามันจะไปลงไปฝังอยู่ในร่องนะคะ นะคะ ผ้า อ๋อ มันจะเอาผ้าไปฝังอยู่ในร่องด้วย แล้วทีนี้เวลาเรา มันแห้งแล้วเราดึงขึ้นมา มันก็จะเป็นคราบ คราบขาวๆอะค่ะ อันนี้ฮะ เราค่อยๆปาดไปอย่างนี้เนาะ ให้มันทั่วนะคะ อันนี้คือคือมันเสร็จแล้วนะคะเนี่ย แต่ว่า น้ำยามันเหลือ เหลือเยอะกว่าอีกผืนหนึ่งก็เลย เกลี่ยๆให้มันเสมอกันแค่นั้นนะคะ ลองเกลี่ยให้มันเสมอกัน เนี่ยค่ะ เกลี่ยเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรเนี่ย เอาปลายแปรงอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆปัดลงมาอย่างเงี้ย เหมือนเราวาดรูปอะค่ะ หมาก็จะทำงานทุกครั้งที่มีการถ่ายคลิปนะคะ <laughs> ทำหน้าที่ ตอนนี้หนุ่มๆมาที่บ้านเต็มเลย ติดสาว อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไป ตากในที่ร่มก็ได้ ตากในที่ร่มนะ เขาบอกว่าตากในที่ร่มแล้วผ้ามันจะนิ่มกว่า ตากในที่แห้งค่อยๆมันแห้งไปนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้ว แล้วมันก็จะเหลือน้ำยาที่สามารถ ลงได้อีกหนึ่งผืนนะคะ นี่คือครึ่งถ้วยนะคะ ที่เหลือเราก็ไปลงอีก อีกครึ่งเมตรของเรานะคะ โอเคนะคะ ส่วนสีนะ เดี๋ยวครูจะแปะไว้ให้แล้วก็ผสมเอาเองนะคะ อยากได้สีอะไรสีเข้มสีอ่อนเนี่ย ค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปเองนะคะ สีที่ครูทำอาจจะไม่ถูกใจ ก็คือเอาไปปรับเอาเองนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็น หลังจากที่มันแห้งแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะผ้าแบบนี้ อันนี้เนาะเดี๋ยวมาแกะดู เออเงาเงาเงา เงาคนนี้ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะสีสีที่ครูลงให้เมื่อเมื่อตอนกลางวันนี้เนาะอันนี้มันมืดละเดี๋ยวเอา เงามันบัง เนี่ยก็จะได้ลักษณะผ้าแบบนี้ สวยงามทีเดียวนะคะ เรียบแล้วก็สวยหน้าหนึ่ง นะคะเห็นไหม นะ ดูใกล้ๆเลยสวยค่ะเนี่ยถ้าเราเป็นใช้แปรงเนาะมันก็จะไม่ติด เป็นอะไรนะเป็นขอบขาวๆอะค่ะแต่ถ้าสีเข้มนี่ก็จะมีนิดหน่อยตรงเนี้ยแต่นี่มันจะเนียนๆไปเลยนะคะ เนี่ย เนียนไปเลยเห็นไหมคะ เนียน เนาะสวยสวยสวยมากๆดู นะคะอันนี้สวยมาก นะคะสวยมาก นี่คือแห้งแล้วมันก็จะลื่นเนี่ยลื่นไม่ติดนะคะเนี่ย ไม่ติดเนาะก็ลองดูวิธีการนะคะที่ครูให้ไว้ลองทำดูนะคะแล้วเนี้ยไอไอตัวเนี้ย มันมันพับกลีบได้ได้สวยทีเดียวนะคะ มันผ้ามันจะเป็นลักษณะแบบมันๆแล้วก็นิ่มมือไม่ถึงกับว่าเด้งดึงเหมือน เหมือนผ้ากาวผ้าอะไรพวกนั้นนะก็ไม่ถึงกับว่าต้องเด้งดึงนะแต่มันสวย เนียนสวยแล้วก็พับง่าย คือมันจะคล้ายๆไปทางใบตองอ่อนจริงๆนะคะตัวนี้ มันจะคล้ายๆใบตองอ่อนจริงๆนะคะเพราะว่ามันมีใบตองอ่อนมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มีความมันวาวของมันนะคะ ลองลองทำดูกันนะคะสวยสวยสวยชอบชอบ ค่ะดีค่ะมาดูอีกผืนหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีที่เข้มขึ้นนะคะจะเป็นตัวที่ไล่สีเข้มขึ้น
อ่ะ
นะคะเนี่ยค่ะ มันสวยเชียว นะแล้วก็ไม่ติดตรงนี้ไม่ติดบอร์ดแล้วตัวนี้ก็จะไม่เป็น ไม่เป็นแบบขุยๆนะคะ ก็จะสวยมาก เนี่ยค่ะ สวยวิ้ง สวยสวย สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะ ไม่มีติดนะคะมันไม่ติด เนี่ยเพราะฉะนั้นเราใช้วิธีการเอาแปรงเนี่ยค่ะลูบก็จะสวยดีไม่ต้องไปขูดขูดแล้วมันติดร่องข้างล่างเนี่ย ไม่ต้องจุ่มอันนี้ง่ายดีไม่ต้องเลอะเทอะ ใช้แปรงแปรงเอาเลยสวยสวยมากๆนะคะสวยดี นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวปึ๊บ คือใช้มือเดียวถ่ายถ่ายนี่นะคะเห็นไหมคะ สวยใช่ ขึ้น ขึ้นกล้องขึ้นกล้อง นะคะอันนี้เป็นด้านที่เราแบบเอาลาย เอาลายของฟิวเจอร์บอร์ดเนาะเราก็ใช้ใช้ด้านนี้นะคะนี่ก็จะเป็นสีที่ เข้มขึ้น แล้วเดี๋ยวสูตรสีครูก็จะแปะไว้ให้นะคะอันนี้เห็นไหมคะสวยดี อันนี้คือขั้นตอนเดียวจบนะคะอันนี้
เนาะ เดี๋ยวเราก็ไปลองทำดูนะคะ